ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้พ้อกับยายนวลช่องสองย่าหลานพาทำพาเที่ยวนะคะ มื้อนี้ยายนวลสิพามาเก็บเห็ดขมนะคะ พอดีฝนตกเฮ็ดอีหยังบ่ได้ พากันมาหาเก็บเห็ดขมอยู่นาค่ะ
โอ้ ถ่ายนี่
ค่ะ เดี๋ยวพายายนวลพามาเบิ่งเห็ดจ้ะ
นี่ นี่เปิด นี่เปิดแล้ว
ค่ะ เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ เบิ่งเด้อค่ะ เห็ดขมค่ะ จังซี่ยายนวลก็บ่เคยกินดอก แต่ว่ายายนวลสิลองกินเบิ่งว่ามันสิขมสมซื่อบ่ สิกินได้บ่ แต่ว่าหลานเขามักมากค่ะ มาค่ะ มาเก็บเห็ดขมนำกัน ค่ะเพีย ว่าแม่นสิบ่อันนี่แม่พี่น้องเอ้ย พอดีเอ็นมาหน้าเห็นเขาเจ้าไปหาเก็บเห็ดก็เลยว่า โอ้ มาเบิ่งอยู่ป่าอยู่คานาเจ้าของกันนะว่าซั่น ย่างเลาะตั้งมาไกล ค่อยมาพ้ออยู่หัวนาค่ะ
อื่นป่าหมุนทลายเลย
แล้วเจ้าขายอยู่ตลาดโลละ 150 แล้วจ้านี่ แต่ยังว่า โอ้ย โอ้ย มันเน่าแล้วก็มี แสดงว่ามันเกิดหลายมื้อแล้วนี่ บ่ฮู้จักว่ามันเกิดเนาะ มานาซื่อๆ เฮ็ดแต่แนวอื่นเนาะพี่น้อง ค่ะ เฮ็ดแต่แนวอื่นเลยบ่ได้มาเก็บค่ะ ดอกบ่ค่อยใหญ่ปานใด แต่ถ้ามันเกิดอยู่เหง้าอยู่คาเนี่ยมันสิดอกใหญ่เลยนะจ๊ะ
ดอกตรงนี้ก็พอดีแล้ว
แก่แล้วก็มี พออีกบ่ปะ
พอ กวดเปิดเอาโลด
อุ้ย ทางปู้นก็มีตัวเนี่ยพ่อ
เปิดเอาเลย
หลายอยู่จ้ะ หลายอยู่พี่น้อง ผู้ใดหาหม่องเก็บเห็ดขมบ่ได้ก็มาทางพี้เด้อค่ะ มาหน้ายายนวลนี่เด้อค่ะ อยู่ภูเวียงนี่ล่ะจ้า บ่แพงดอก ป่ายูคาก็ใหญ่อยู่จ้า ไว้สิบ่ได้เป็นกะต่าอยู่บ่ค่ะนี่ ไปเอามาเก็บเล่นๆก็ได้ เก็บไปเก็บมาก็คือจังต้องพอหลายอยู่ล่ะจ้ะ นี่ปลาดอกหนึ่ง อู้ พุ่นน่ะ เต็มเลย
เอาผม
เห็นไหม เยอะแยะเลย
มีอยู่นะ มีอยู่
มันเก็บมันพอหลายจ้ะ
มันตีนเจ้าก็มีเลย
ยังว่านั่นแหละ
มันตีนเจ้านี่ก็เหยียบเนี่ย มันมี
เต็มตีนเลยสิ เดี๋ยวก็ซ่างหัวมันเถอะ เห็นดอกใดก็เอาดอกนั้นล่ะ บ่เห็นก็บ่เอามันล่ะ บ่ได้ตั้งใจมาหาเก็บเนาะ เห็นเขาเจ้าไปเก็บก็เลยชวนกันลงซื่อๆ นี่ค่ะ ว้าย เต็มเลยค่ะ ว้าย แต่พ่อเขาว่าเขาไปเก็บได้เป็นตาเป็นหาบ มันก็สิจังซี่แหละเนาะ คันจังซี่ก็มันอยู่ดอกค่ะ ถึงสิกิน เจ้าของกินว่ามันขมก็ยังมันอยู่ เพราะว่าเห็นเขาเจ้าพากันเก็บไปขายแล้วก็ว่าแต่มันขมก็เลยบ่เก็บจักเทื่อ บัดนี้ลองเก็บเบิ่งค่ะ ย่างหากัน อู้ ทางพี้ก็มีอยู่จ้ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ มีอยู่ค่ะ มีพอได้อยู่ค่ะ มันอยู่ใต้ใบยูคา อยู่ป่ายูคา พอดีปีนี้ไฟบ่ทันได้ไหม้ค่ะ ก็เลยนี่ได้
มันเก็บได้เต็มตานี่ กูสิไปประกาศขายได้นี่
บ่ประกาศขายดอกจ้า สิขายเลยจ้า <laughs> บ่ประกาศขายดอกจ้า สิขายเลยจ้า <laughs> โอ้ย คุณสามีข่อยเว้าเป็นแต่อยากหัว แต่อยากหัวเลยพี่น้องเลย ปกติทุกปีก็มีแต่เขาเจ้ามาเก็บ เจ้าของก็นั่งเบิ่งเพิ่นเก็บซื่อๆ บ่ฮู้ ปีนี้ฮู้ก่อนเพิ่น คือสิได้กินอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ดอกกำลังงามๆ จ้ะ แสดงว่าเราก็สิมีไปแน่ทุกหย่อมย่านอยู่ตัวนี่ คันเป็นลักษณะจังซี่ มันอยู่ใต้ใบยูคา พอดีปีว่างหันไฟบ่ได้ไหม้ค่ะ มันก็เลยนี่
เขามาเคลียร์กันค่ะ
เขาเจ้า เห็นแต่เขาเจ้ามาหา เขาเจ้าเอาไม้มาเคลียร์กันว่าซั่น อันนี้ซุมนี้บ่เคยมาหาจักเทื่อ ทุกเที่ยวแต่กี้เคยมาอยู่ค่ะ มันสิอยู่นำเหง้า เหง้ายูคาเลย
เห็นบ่
เห็นบ่ปะ
โอ้
ขากล้องไม่ได้เอามาด้วย โอ้ ทางนี้ก็มีค่ะนี่ เปิดเอาคือเพิ่นว่าน่ะ ค่ะ เดี๋ยวยายนวลสิให้เบิ่งตอนสุดท้ายแล้วจ้า ว่าได้หน่อยได้หลายปานใดจ้า เบิ่งเด้อค่ะ แม่นมาใต้ป่ายุค ไอ้ใบยูคายายนวลว่ามันบ่มี บัดมาเบิ่งคักๆ โอ้ย พี่น้องเอ้ย มาเก็บซอยยายนวลเนี่ยเด้อค่ะเด้อ แล้วนี่สองเสียแต่สองตายายเก็บกัน หลานกับบ่อยู่ค่ะ เบิ่งดูแป๊บเดียว ค่ะ ค่ะ ได้หลายคักบ่พี่น้อง ค่ะ จังใดกะเป็นกำลังใจให้ยายนวลกับน้องพลอยด้วยนะจ้า แต่ว่าคันได้เลย ไอ้เก็บบัตรสุดท้ายได้หลายๆ ยายนวลสิเฮ็ดให้เบิ่งอีกเด้อจ้าเด้อ ค่ะ ค่ะ เบิ่งเด้อพี่น้อง ลองดู ไปเก็บมา พากันเก็บมา ได้หลายคักบ่ค่ะ เห็ดยูคาจ้ะ นี่ล่ะ ยายนวลกับคุณสามีไปเก็บก็ได้ค่ะ ค่ะ ผู้ใดอยากได้ก็บอกได้ค่ะเด้อ ยายนวลสิต้มอัดฟรีซไปค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้พ่อ ยายนวลขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจด้วยค่ะ หากยายนวลอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ยายนวลด้วยนะคะ พ้อกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวยายนวลสิพาไปนี่ใหม่ค่ะ